ดูเป็ด เดินกันเป็นแถว น่ารักค่ะ แม่อยู่หน้า พ่ออยู่หน้า แม่อยู่หลัง ครอบครัว ครอบครัวสุวรรณ สุวรรณ น่ารัก นี่เยอะแยะเลย เดี๋ยว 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 ไปข้างหน้า ไปข้างหน้า น่ารัก น่ารัก สวยไหม สิ เดินตามกันต้อยๆ ครอบครัว ครอบครัวสุวรรณ อันนี้จับฆ่าเขาไม่ได้เลยนะ เสียเงินนะเนี่ย เขาอนุรักษ์ ครอบครัวเนี้ย ลงน้ำแล้ว ลูกตัวใหญ่แล้วนะ ตอนนั้นที่ป้ามาถ่ายยังเล็กๆ อยู่เลย โอเค ลงน้ำ ลงน้ำ โอ้ น่ารัก น่ารักมากเลย พาลูกลงน้ำ มา พาลูกเล่นน้ำ ที่นี่เขาเรียกหงส์สุวรรณ เขาเรียกสุวรรณ เนี่ยเป็นหงส์ เหมือนพระราชินีเขานะ ดู บนฝั่งก็มี เมื่อกี้ตามป้ามาเป็นฝูงเลย ไป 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 เต็มเลย นี่เขาอยู่ เดี๋ยวเย็นหน่อยเขาก็จะบินกลับรังเขา ไม่รู้อยู่ที่ไหน บินได้นะ พอตี 4 ตี 5 ก็บินมา ดู ตอนนี้นะจ๊ะ ขอบคุณที่ บ๊ายบาย